ไคสนใรรถถูกรถแพงกว่าติดไฟแดงเหมือนกันไงไม่เคยอวดโอ้คุยโววันเนื้อใครเกยมตัวเสมอสไตล์กูอิสมาไลจบการศึกษาแค่ป .6 เก็กมะเรเกเรเซเพลเรียนไม่จบแม่กูร้องไห้ดากูไอลูกบัสซพไม่รงไม่เรียนแล้เดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ บาทผ่านทุกผ่านรอท่อแท้กดดันบางทีกอดน,นอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูสุตาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืดบนพราสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังทับสัทธาไม่เป็นดังฟัน อย่าผิดหวังให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพ้าสุธาจงอย่าเดินกลับ ยัยงกับศรัทธานะตอนนี้ดีเลือกเกินกับครึ่งชีวิตที่ผาเชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเปลี่ยนกูไม่ได้ว่าความเฟิร์มจะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบาตกตรากตราหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีคอยอยู่ได้กูไม่แค่์คำคนกูไม่สนคำ่า คนรักต้องมีคนเปลี่ยนน้องเอ้ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียจบจมยามได้ดีคนอิจฉาพี่เจอมาเยอะน้องเอ้ยตั้งแต่เป็นศพไม่เป็นดังฟันอย่าผิดวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามมึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังขับสัตว์ไม่เป็นดังฟัน อย่าผิดหวังให้ฟันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังเยืนบนพระสุทธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลยอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฟัน อย่าผิดวังให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพ้าสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับสัทธาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดวางให้ฟันฟาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพ้าสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับสัทธา